สวัสดีครับนี่ไฟหมกเขารอนะครับเกษตรกรที่รอและเทศสุดในประเทศไทยณตอนนี้ครับเนาะ วันนี้สิมาอัปเดตนะครับสวนนะครับไอชมนะครับว่ามีอย่างแน่นะครับ แปลงนี้เป็นแปลงกล้วยนะครับพื้นที่เกือบไร่นะครับเนาะเขากับปลูกผสมผสานนะครับเห็นป่ะครับผมสวยๆนะครับให้เบิ้งมุมนี้ครับสิมีกล้วยหลายสายพันธุ์นะครับเห็นป่ะครับผม เดี๋ยวให้เบิ้งกล้วย ปีน้ำว้าเตี้ยนะครับมันเป็นยังไงครับดีลูกค้าสั่งซื้อไม้หลายนะครับช่วงนี้ครับผมคันมีเวลาส่งให้นะผู้ใดดูก็มารับเองนะครับเนาะเห็นปีกล้วยป่ะครับ ปีกล้วยอลังการนะครับอันนี้สิอ่านลง YouTube นะครับเนาะเห็นป่ะครับอันนั้นเห็นป่ะครับผมเพียอลังการป่ะครับอยู่ต้นบ่ใหญ่ปานไหนนะครับเห็นป่ะครับเตี้ยๆนะครับน้ำว้าเตี้ยหรือน้ำว้าพระราชทานนะครับเนาะนี่เห็นป่ะครับผม เครือเขา สิหลายหวีมากนะครับเนาะเห็นป่ะครับอันนี้อัปเดตให้เบิ่งครับเดี๋ยวจะอ่านลง YouTube นะครับก็เลยให้เบิ่งก่อนครับผมเห็นป่ะครับผม อันนี้ประมาณสัก14หวีนะครับเครือนี้14หวีนะครับเห็นป่ะครับผมอลังการงานสามครับ14หวีนะครับอันนั้นก็ประมาณสัก34เนาะเสียงแมวนะครับเนาะ ผมก็ ขออนุญาต <laughs> ไล่แมวนี้ก่อนครับ สำหรับผู้เด็กได้น้ำว้าเตี้ยนะครับก็มีนะครับเนาะ ขันมาเอาอยู่สวนนะครับ นอนละ40 บาทนะครับ ขันส่งออนไลน์นอนละ50 บาทนะครับ เพราะว่าเสียเวลาแพ็คนะครับ ส่วนสิได้เงินนะครับเนาะ เสียเวลานะครับ <laughs> เพราะท่านได้รวมไอ้ ค่าส่งนะครับเนาะ อันนี้เป็นกล้วยเทพนมนะครับสังเกตเทพนมนะครับเห็นไหมครับผม เทพนมของแท้ต้องเป็นแบบนั้นนะครับผม เห็นไหมครับเทพนมของแท้นะครับปื๊ดโอ้อลังการงานสารนะครับจักหวีครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11หวีนะครับ11หวีนะครับเห็นไหมครับ11หวีนะครับ11หวีมันสวยๆแบบนี้ครับผมเห็นไหมครับ อันนี้เป็นไอ้ น้อยไอ้ นี่ครับประมนนะครับเอาให้หลานสาวนะครับเนาะ ส่งมารับขวัญอย่างเดียวนะครับ ปลูกได้ประมาณจักเท่าไหร่ละประมาณ2 ปีนะครับเนาะประมาณ2 ปีแล้วครับก็จะได้กอซ้ำนี้นะครับที่ยิงกระซับไปหลายนอนะครับเนาะแต่ว่าผมจะไว้ที่ขยายพันธุ์ปีนี้ครับเนาะอันนี้คอดีของ อันนี้เพชรบงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์9นะครับเนาะที่เขาซ้ำขายครับ คือ ต้นละนะครับเนาะก็คือคนหนึ่งครับคนขายคือคนละ500นะครับเนาะก็คือต้นหนึ่งต้นละ500นะครับเนาะสิเบิ้งนอเขานะครับเนาะอันนี้ผมไม่ได้บำรุงปานใดนะครับผมนอเขาสิซ้ำแขนนะครับเนาะ กำลังสวยๆนะครับนี่คือเบอร์9นะครับผมเบอร์9นะครับผม เบอร์9นะครับผมก็สิได้ประมาณ20 กว่าต้นนะครับคอเลี้ยงเขานะครับให้สังเกตว่าตรงนี้นะครับผม ให้ผู้ใดอยากขยายนะครับให้เบิ้งตรงนี้ก็ได้ผมขยายง่ายแน่นอนนะครับผมเพราะว่าผมเบิ้งแล้ว นี่ครับผม นี่ครับมีห่างนะครับปานกิมซุ้งนะครับเขาก็สามารถที่แซะตรงนี้ออกนะครับ แซะตรงนี้ออกแซะตรงนี้ออกแล้วก็ ตัดปลายนะครับตัดให้มันเหลือประมาณสักซ้ำนี้นะครับเนาะตัดปลายซ้ำนี้ปุ๊บอันนี้ก็ไม่สามารถใส่ถุงช้ำหรือปลูกได้เลยครับผมเพราะว่ามีห่างนะครับผม เดี๋ยวผมแล้วงานแล้วผมที่เอาขยายนะครับ สิได้ประมาณจักก้อนนี้ก็สิได้ประมาณจัก100 800นะครับ <laughs> ตั้งเงาประมาณสัก20กว่าเงานะครับแต่เอาขะแนงไปก็สิประมาณสักเกือบ50-60นะครับ กระเบื้องประมาณนี้ครับผม อันนี้เป็นแปลงหญ้าเนเปียนะครับผม แปลงหญ้าเนเปียครับอลังการมากครับผมหญ้าเนเปียอยู่ประมาณสัก2ไร่เกือบ3ไร่นะครับประมาณสัก3ไร่นะครับเนาะอันนี้ตัดไปแล้วครับขันเขาบ่อยากให้มันงามก็คือเขาตัดนะครับ <laughs> ขันจงไว้อยากให้มันอ้างคนก็ต้องจงไว้แบบนั้นนะครับเนาะครับพลังพอดีตัดนะครับอันนี้ทางเขานะครับอันนี้ล่มกับท่านมีเวลาขึ้นนะครับ ให้เบื้องแปลงนี้ครับผม อัปเดตตรงนี้นะครับ ผู้ใดฟังผู้ท่านกับฟังหลายรอบนะครับผมจะ ได้ผู้ฟังผู้ไอ เบื้องหลายนะครับเห็นไหมครับผมอันนี้เป็นแปลงไผ่นะครับอลังการมากครับผมนี่ครับผมฝั่งขวาจะเป็นกล้วยนางยักษ์นะครับกล้วยนางยักษ์ครับผมข้างล่างเป็นปลาผักหวานนะครับแล้วก็หลากหลายนะครับ แม่เพิ่นไม่ทยุทธกินนะครับ เป็นผักนะครับอันนี้เป็นกอไผ่นะครับข้างในเป็นไผ่เลี้ยงครับอันนั้นข้างหลังเป็นไผ่ ไอ สังไผ่นะครับหลายกอนะครับสังไผ่แล้วก็ไผ่ลวกนะครับเนาะบรรยากาศสีสวยๆแบบนี้ครับผมสำหรับท่านใดที่อยากเบิ่งนะครับเนาะเห็นไหมครับผม สวยๆนะครับสวยๆอันนี้เป็นวังนั่งเล่นนะครับเนาะเดี๋ยวสามารถหาหยอกกันนะครับมองนี้ครับโอ้อันนี้ตัดหญ้าในเปียนะครับเขามีให้พ่อ <laughs> ไฟงวนครับเพราะว่ามีธุระนะครับก็เลยต้องให้เราสบายจักหน่อยนะครับจากมือสองมือนะครับเนาะ เห็นไหมครับอันนี้เป็นบองไว้ต้อนรับแขกนะครับเนาะเป็นไอ้ศาลาเรียนรู้นะครับเนาะ ก็ไว้ถ้าต้อนรับแขกต้อนรับแขกได้ประมาณสัก100 กว่าพุ่นละครับผมยินดีต้อนรับนะครับเนาะเห็นไหมครับผมให้พามาเบิ้งนะครับเนาะ มินี่มีเวลาก็เลยอัปเดตจักหน่อยนะครับเห็นไหมครับผม ที่จริงเขาบางคนสิไว้เกิน3ต้นนะครับ เห็นไหมครับผมได้โฮมนะครับ <laughs> ได้โฮมแล้วอันนี้คือผักกูดนะครับ ผักกูดขยายไหมนะครับผักกูดขยายไหมแปลงนี้ครับผมอันนี้คนงานขยายไปนะครับผมกับสุดพุ่นพอดีนะครับเนาะปีหน้าเขาสิขยายให้เต็มป่ากล้วยเลยครับผม เต็มป่ากล้วยก็สิยังสิได้เงินหลายนะครับเนาะ ก็สินั่งถามเงินครับกลางกับเป็นผมมีเวลาตัดเลี้ยวมืออื่นแม่ค้าที่มาตัดนะครับ แม่ค้าที่มาตัดเองนะครับอันนี้คือชะอมนะครับชะอมไร่น้ำนะครับไม่ใช่ไร่น้ำชะอมน้ำน้อยนะครับเนาะ เห็นไหมครับผมบรรยากาศชิวๆนะครับแบบนี้ครับผม ผมก็สลับอันนี้เป็นกล้วย หอมเขียวนะครับหอมเขียวนะครับหอมเขียวบ้านๆนะครับเห็นไหมครับผม มาจาก10 กว่าหวีนะครับ ตัดบ่ <laughs> ย่อบ่ขึ้นนะครับเดี๋ยวจะเบิ้งไอ้น้ำว่าดำนะครับน้ำว่าดำครับตัวนี้ครับน้ำว่าดำครับน้ำว่าดำเริ่มขึ้น ไอ้สีสนิมเต็มที่นะครับผม นี่ครับสีสนิมครับ10 กว่าหวีนะครับผม10 กว่าหวีเดียวเขาก็เริ่มแก่นะครับอีกประมาณจัก2 อาทิตย์นะครับก็สิพอตัดแล้ว เห็นไหมครับ บรรยากาศเดี๋ยวที่เบิ้งแปลงผักกูดนะครับอันนี้ผักกูดกับเพิ่งขยายนะครับกำลังติดดินแล้วครับผม ติดดินแล้วเดี๋ยวขันฝนซาๆไปหน่อยใส่ฝุ่นนะครับใส่ฝุ่นเข้าไปแล้วก็สิเคลียร์ดินนะครับเคลียร์ไอ้วัชพืชนะครับให้เขา ไอ้พรวนดินถือว่าเป็นพรวนดินเป็นในตัวนะครับเนาะ อันนี้ คนงานค่อนข้างเอาพวก ต้นที่มันแก่นะครับมาปลูกมันก็เลยไม่ค่อยติดไปไหนนะครับเนาะ ก็สังเกตนะครับเดี๋ยวบ่เป็นไรครับผมเขาว่าตายนะครับเขาก็สิมีหาก ขึ้นมาใต้ดินนะครับเนาะขึ้นต้นไม้ขึ้นมาใต้ดินนะครับก็สิมีกล้วยแต่พายจักหน่อยนะครับพวกนี้ครับผมบ่มีเวลาแต่งมันครับผมเพราะเราต้องแต่งโค้ดเขาสะอาดสะอาดนะครับอันนี้แปลงมะกรูดนะครับ แปลงมะกรูดตอนนี้ก็ขายได้มือละ300นะครับ300-400ก็แล้วแต่นะครับเนาะ มีผู้เอาเงินมาให้ก็เอานะครับเนาะ สังเกตว่ากล้วยเห็นไหมครับผมกล้วยก็บ่อึดบ่อยากนะครับผม นี่คือครับผมเห็นบรรยากาศไหมครับ นี่ครับผมแปลงมะกรูดนะครับมี3แถวนะครับตอนนี้ครับผมมี3แถวกับแถวนี้ยาวอยู่ประมาณสัก33 เมตรนะครับระหว่างนี่ประมาณสัก4 เมตรกว่านะครับระหว่างช่องประมาณสัก4 เมตรนะครับเนาะ อันนี้ผมไม่คนงานพื้นดินขึ้นนะครับเราแกงปลูกนะครับเดี๋ยวเขาก็ขยายไปเองนะครับเนาะเขาเดี๋ยวแพ้ไปเองครับผมนี่ครับผมอันนี้เพิ่งปลูกได้ปีเดียวนะครับ ผมก็เลยปลูกไอ้กล้วยไว้ถ้าอ้อมนะครับเป็นโฮมให้เขานะครับแล้วก็จังสีบ่ได้ มีปัญหาเรื่องแดดเพราะปันใดนะครับเนาะเห็นไหมครับผมก็สิมีกล้วยไอ้ เล็บมือนางก็มีนะครับเนาะผู้ใดสนใจกันครับผมเล็บมือนางก็นอนละ50 บาทนะครับ นี่เป็นบ่อปลานะครับบ่อปลาครับผมบ่อปลา ผมเอิ้นปลาคือเอิ้นหมานี่ครับผม เขาก็สิมาครับมีปลาทับทิมนะครับมีปลาหมอเทศนะครับมีปลากดเหลืองนะครับเนาะมีบักหอยนะครับมีหลากหลายนะครับผสมผสานไว้ถ้าอยู่ถ้ากินนะครับเนาะมาแล้วครับผม ปลาทับทิมนะครับปลาทับทิม บรรยากาศฟิวๆครับเดี๋ยวสิพายังละตรงนี้อีกเลยครับผม ตัวนี้ก็เป็นถนนนะครับอันนี้เป็นผักกูดกันนะครับผมผักกูดกำลังงามนะครับผม และตัวนี้เป็นไอ้ไม้ผลข้างหลังนะครับเป็นปลาขามเทศกับปลาเขียบนะครับบักเขียบมีหลายพวกนะครับขาดแต่คนเก็บนะครับผู้ใดมาเก็บกับว่างๆก็มาเก็บให้ได้ครับผมอันนี้ก็เป็นบักพร้าวนะครับบักพร้าวปลูก2 ปีสิเขา3 ปีก็เริ่มติดหน่วยนะครับอันนี้เขาชะงักช่วงไอ้อากาศร้อนเมื่อกี้นะครับเนาะ ก็ไปหลังครับผมเมื่อกี้ก็หน่วยอากลาเกินครับผม ก็สวยๆแบบนี้ครับผมนี่คือบรรยากาศนะครับเราก็สีเบิ้ง ผักแป้นนะครับผักแป้นครับผมหรือกุ้ยช่ายนะครับกุ้ยช่ายมี1 2 3 4 5แถวนะครับ ไปจากหาแถวนะครับผมก็ประมาณนี้ครับผมกำลัง ยัง โอเคครับผมเอาแค่นี้กันนะครับมันให้ตัดนะครับเนาะสวัสดีครับ